Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
Met in Focus.
วันนี้นะคะเราเจอกันสำหรับช่วง MET in Focus นะคะปกติเจอกันทุกวันจันทร์แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาเจอกันนะคะวันพุธเป็น MET in Focus Special นั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงความงามเนี่ยแหละนะคะซึ่งจริงๆแล้วเทรนด์ของความงามในปัจจุบันนะมันเหมือนแฟชั่นนะเมสเตอร์คือมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาดังนั้นเราก็ต้องคอยมาอัปเดตกันนะคะและอัปเดตทั้งทีเราก็จะต้องมาอัปเดตกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริงกันนะคะว่าตอนนี้เทรนด์ไปถึงไหนแล้วนะคะแล้วก็ใครที่สนใจเรื่องราวของผิว glow ผิวสวยผลิตภัณฑ์ไหนที่กำลังมานะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะกับคุณหมอทรงวุฒิพรหมโทคุณหมอตานะคะแล้วก็คุณหมอศาสวัตรศรีบุญยมาลาหรือคุณหมอแบงค์นะคะจาก V-Sage Clinic ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หมอแบงค์นะครับ
บ
นายแพทย์ศาสวัตรศรีบุญยมาลานะครับผม
ครับหมอตาครับนายแพทย์ทรงวุฒิพรหมโทครับเราสองคนมาจากเดอะวิสาคลินิกนะครับ
อ่านะคะ V-Sage Clinic เลยทั้งหมอตาแล้วก็หมอแบงค์นะคะวันนี้ใครพูดคุยกันนะคะแล้วก็อยากจะทราบอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ผ่านทางไลฟ์นะคะหรือว่าแบบเออใครที่กำลังฟังออนไลน์ on air อยู่นะคะก็ tune in เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แล้ว topic ของเราเราจะมาอัปเดตเทรนด์ผิววิบแลดูผิวเปล่งประกายเชื่อเลยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆคนก็อยากจะให้ผิวเนี่ยดูเด็กดูอ่อนเยาว์นะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นคล้ายอยากจะทราบกับคุณหมอก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทรนด์ความงามตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อ่าโอเคครับ ตอนแรกนะฮะเราจะขอย้อนเล่าไปถึงประวัติความงามสั้นๆก่อนนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราจะโฟกัสไปที่นะฮะการปรับรูปหน้านะครับ แล้วก็การอ่าลดเลือนริ้วรอยนะครับ
ค่ะ
แต่คราวเนี้ยอ่าคราวเนี้ยพอสองจุดนั้นเนี่ยมันเริ่มถึงจุดอิ่มตัวแล้วเนี่ยปัญหาที่ตามมาคือว่าพอเราเริ่มมีอายุมากขึ้นนะฮะปัญหาผิวเราก็จะตามมามากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเทรนด์ใหม่เทรนด์ปัจจุบันทุกวันนี้นะครับเราก็จะไปโฟกัสเรื่องของงานผิวมากขึ้นนะครับ
อ่า
ก็คือการมีเรื่องของผิวที่มันดูอ่อนเยาว์นะครับเปล่งประกายแล้วก็ดูมีน้ำมีนวลนะครับหรือเราเรียกกันสั้นๆว่าพวก
ค่ะ
glass skin นะครับหรือก็คือใช่ผิววาวผิวมันผิววิบผิววับอย่างเงี้ยนั่นเองนะฮะอือฮึใช่ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ค่ะ ก็คือเทรนด์ตอนนี้ก็ยังเป็นเทรนด์ glass skin ที่มาแรงอยู่
ใช
อ่าใช่ค่รับเพราะว่าการมี glass skin เนี่ยนอกจากการที่ทำให้ผิวเนี่ยเราดูมีคุณภาพดีแล้วนะฮะมันดู อ่อนเยาว์ลงแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในในคนเอเชียหรือคนไทยอะฮะมันช่วยเรื่องของพวกสีผิวที่ทำให้ดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะ
อ่า
เขาชอบแบบผิวเหมือนคนเกาหลีผิวดู glow ดูวิบ่ดูวับอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เทรนด์กำลังมาครับผมที่แบบดาราเกาหลีเวลาออกกล้องออกแสงมันจะดูวิบวิบวับวับอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออใช ใช่ อ่า อ่ามันดูแบบว่า glow มันดูสวยเราจะทำยังไงให้ได้แบบ
ใช่ใช่
Korean skin
ใช
ถูกต้อง
่
อ่าดังนั้นวันนี้คุณหมอมีคำตอบ
นะ
มีคำตอบแน่นอนครับติดตามได้เลย
อ่ะเลิศ แต่คาร่าอยากทราบก่อนคือบางทีเนี่ยบางเอ่อเราที่อาจจะผิวยังไม่ได้ยังไม่ได้ไป glow ขนาดนั้นเนี่ยเราก็ใส่ไฮไลท์ให้เป็นหนังปลาทูกันไปบ้างเอ่ยหรือเหมือนแบบเราก็แบบบางทีหน้ามันเอยหรือแบบบางทีลงแบบ
อือหือ เออ
skincare แล้วมัน borderline มันมีเส้นบางๆระหว่างหน้ามันกับหน้า
อืม
glow สวยอะ
ใช
อ่า
จริงๆแล้วมันมันต่างกันยังไงคะคุณหมอ
่ ต่างครับผมผิว glow เนี่ยมันคือผิวที่วิบวับมาจากคุณภาพผิวโดยธรรมชาติโดยเราไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องอะไรเราเดินออกมา
อ่า ไม่ต้องไฮไลท์เนาะ
ใช่ไม่ต้องไฮไลท์ไม่ต้องอะไรเลยเดินออกมาจากบ้านโดนแสงปุ๊บดูวิบดูวับดูชุ่มชื้นดูแบบผิวอิ่มน้ำดูเต่งตึงไม่ใช่ผิวแห้งแต่ถ้าเป็นตัวผิวมันเนี่ยมันจะเป็นความมันนะฮะเกิดจากการที่ผิวขาดน้ำ
ค่ะ อ่า
ผิวมันเนี่ยคือผิวที่ขาดน้ำพอผิวมันขาดน้ำเนี่ยมันจะสร้างต่อมน้ำมันมันจะสร้างไขมันออกมาเพื่อชดเชย
อืม ค่ะ อ่า
เข้าใจไหมฮะผิวมันขาดน้ำจริงๆคือมัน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 แห้งมันขาดน้ำมันแห้งแล้งมันก็เลยต่อมน้ำมันก็เลยสร้างน้ำมันออกมาเพื่อชดเชยในส่วนที่มันแห้งแล้งตรงนี้ผิวมันก็เลยดูมันโดยเฉพาะช่วงบริเวณ T-zone ก็คือบริเวณจมูก
อืม
หน้าผากช่วงกลางนี้นะครับผมแล้วก็ช่วงหน้าแก้มสองข้างเนี่ยนะฮะแล้วคนผิวมันเนี่ยจะมีปัญหาก็คือรูขุมขนกว้างนะฮะรูขุมขนกว้างตามมามีโอกาสเกิดเป็นสิวได้ง่าย
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
ผิวอักเสบได้ง่ายนะครับผม
อืม
การแก้ปัญหาก็คือเราสามารถแก้ได้ตัวสารกระตุ้นนะฮะก็คือไบโอ อ่าเป็นตัวของ biostimulator ก็ได้หรือว่าจะฉีดเป็นส่วนพวก
biostimulator ใช่ไหมคะ
เอช เอ กระตุ้นงานผิวพวกเนี้ยจะไปชุ่มชื้นพอมันชุ่มชื้นดึงน้ำเข้ามา
ค่ะ
รักษาผิวมันได้ด้วยผิววิบผิววับได้ด้วย
โอเคแปลว่าถ้าเราต้องเข้าใจก่อนว่าทุกวันเนี้ยบางคนบอกว่า เป็นคนหน้ามันเลยเกิดสิวเราเนี่ยเป็นคนหน้ามันมากจริงๆแล้วอ่ะจริงๆหน้าเราอาจจะ dehydrate มากๆอ่า
ใช่ มันก็เริ่มต้นจากการทำมอยเจอไรเซอร์ให้เพียงพอก่อนได้เลยง่ายๆ
ค่ะ
หรือสำหรับใครที่ไม่มีเวลาแบบว่าดูแลตัวเองบ่อยอยากทำครั้งเดียวอยู่ได้เก้าเดือนไปเลยตอนเนี้ยก็มีตัวงานผิวนะ
อ่า ค่ะ อ่ะ
ฉีดเป็น เอช เอ Hyaluronic Acid นะฉีดครั้งเดียวได้เก้าเดือนผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำไปเลยเก้าเดือนนะฮะ
แล้วหัตถการที่ว่าเนี่ยมันมันมันสำคัญยังไงบ้างคุณหมอที่แบบว่าเราแบบ
อือหือ
ฉีดทีเดียวอยู่ไปเก้าเดือนมันคืออะไรคุณหมอ
อ่ะคุณแบงค์
โอเคนะฮะเดี๋ยวก็ก็เลยขอเสริมนิดนึงนะฮะเรื่องเรื่องการแยกเรื่องของผิววิบกับกับผิวมันเนี่ยถ้าเป็นภาษาแบบ
อ่า ค่ะ
แอล จี บี ที นิดนึงนะฮะก็จะมีความแบบรู้สึกว่าการที่มี
อ่าอ่า
glass skin เนี่ยก็คือพอมาเรามองเข้าไปเนี่ยมันจะวิบแบบบางๆนะมี
อ่า
เออ
ความรู้สึกเหมือนกระจกบางๆทับอยู่บนหน้า
อ่า อ่
แต่ถ้าผิวมันเนี่ยมั
อืม
า
นจะถ้าถ้าถ้าแบบที่ที่เรียกกันว่ามันมันหยามันหยา
มันดูเป็นเมือกเหรอ เอามันหย
<laughs> อย่
มันดูหนามัน
าเออ
า
ดูหนาเนี่
เออ
อ่
ยแบบไหมมันมัน
เออ
า
ดู glow ก็จริงแต่มันดูจะหนามันดูแน่นอย่างเงี้ยไปนะพวกนี้ก็คือ
เออ เออ เออเออเออไม่ค่อยงาม
เออ
ใช่ไม่ค่อยงานจะดูแบบอันนี้คือหน้ามันนะฮะคราวนี้เรา
อ่า
เออ
จะเราจะดูเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ reflection มันจะดูละมุนกว่ากันถ้าผิว glass skin นะครับแล้วก็คราวนี้เรามาย้อนกลับมาว่าตัวไหนที่มันจะช่วยให้เรามีผิว
อ่า
glass skin ได้ใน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 เทรนด์ของทุกวันนี้นะครับอ่าจริงๆมันก็มีหลายตัวนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
หลายตัวนี่ก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับแต่วันนี้นะฮะเรามีตัวเทรนด์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือตัวที่เป็น
ค่ะ อืม
hyaluronic acid นะครับตัว
ค่ะ
hyaluronic acid เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติหลักๆ คือการอุ้มน้ำนะครับการอุ้มน้ำเข้ามาในผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราฉีดพวกไฮยาเข้าไปในชั้นผิวนะฮะมันจะช่วยให้ผิวอะครับที่เคยแห้งนะฮะพอเรามีไฮยามาอยู่ในหน้าแล้วเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะอุ้มน้ำเข้ามาแล้วเก็บกักรักษาน้ำไว้ในใบหน้าของเราได้นะครับซึ่งจะทำให้หน้ามันดูเต่งตึงดูวิบวับนั่นเองครับอือหือ
ค่ะ อืม อ่า อ่าโอเคมันก็มีหัตถการแบบว่าที่อย่างที่บอกมันมันคือเราไม่ต้อง maintain เยอะด้วยนะคือเราแบบว่าวิปครั้งเดียวมันก็อยู่เก้าเดือน
ใช่ ใช่
มันเลิศมากเลยนะ
เลิศค่ะ
เออ
คุ้มด้วย
คุ้มด้วยใช่ไหม
ก็คือเจ็บตัวครั้งเดียวอยู่ได้เก้าเดือนเลย
เลิศมากเลยอ่ะ
อืม
จริงๆจริงๆ
แล้ว
product ที่คล้ายกันก็มีเยอะนะฮะแต่แต่
มีเยอะ
ใช่
หลักๆที่เรารู้สึกว่ามันที่เรา
ใช่ไหมคะ
happy ในการใช้ใช้
ค่ะ
product อะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างอยู่เรื่องของคือต้องบอกว่าเวลาที่เราทำเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกแหละเวลาที่เราใส่อะไรเข้าไปบนหน้าเพราะเราใช้เข็มใช้อะไรถูกไหมฮะ
อ่า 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 ค่ะ
ก็บางทีเราอาจจะไม่อยาก visit คลินิกบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นการที่เราทำเนี่ยมันค่อนข้างจะ
เออเข้าใจ จริง
last long อยู่ได้ค่อนข้างจะนานฮะ
ใช
ค่ะแล้วเดี๋ยว่นี้เนี่ยเราได้ยินบ่อยมากเลยคำว่า
อืม
skin booster skin booster จริงๆอ่ะมันมันคืออะไรคะคุณหมอ
ค่ะ Skin Booster เนี่ยก็คือ
ได้ยินบ่อยมากช่วงนี้
ใช่คือสารอะไรก็ตามนะมันก็มีตัวยาหลายตัวนะฮะในท้องตลาดเป็นอะไรก็ตามที่เราฉีดเข้าไปเพื่อ
ค่ะ
boost คำว่า boost ก็คือ boost ผิวให้ดูดีขึ้นให้ดูฉ่ำขึ้นให้ดูแข็งแรงขึ้นเนาะช่วยให้ริ้วรอยเล็กๆบริเวณใบหน้าเนี่ยดูตื้นลงดูดีขึ้นแล้วก็ผิวที่แห้งกร้านเนี่ยก็ให้มันดูฉ่ำน้ำมากขึ้นนะฮะแต่ทีเนี้ยที่เราจะมาพูดกันถึงในวันนี้ก็คือเป็นกลุ่มของ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เอช เอ หรือว่า Hyaluronic Acid ที่ได้พูดไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็น skin booster ตัวใหม่นะฮะที่เข้ามานะครับผมตัวนี้ก็จะแก้ปัญหาได้หลายอย่างเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยตื้นๆนะครับผมผิวแห้งกร้านไม่ฉ่ำน้ำผิวมันฉีดแล้วก็จะช่วยให้ผิวอิ่มน้ำแล้วก็ลดความมันลงอย่างที่หมอได้พูดไปแล้วในรอบแรกด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวใหม่ที่กำลังพูดกันตรงนี้มันจะไปส่งเสริมการทำงานของสารตัวหนึ่งในผิวที่เรียกว่า
ค่ะ อ่า
aquaporin ทรีเป็นเป็นสารตัวหนึ่งในผิวแล้วกันที่มันจะช่วยในการไปทำงานร่วมกับกลีเซอรอลกลีเซอรอลเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำไว้ที่ผิวพอมันจะไปทำงานร่วมกันเนี่ยจะทำให้ผิวเนี่ยอุ้มน้ำไว้ได้นานมากขึ้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราฉีดแล้วเขาอยู่ได้นานตั้งเก้าเดือนนะครับผม
อ่าค่ะ อ่าอันนี้ก็คือถ้าถ้าเราไปวิปเนี่ยใช่ไหมคะตัวนี้เลัยก็คือจะ
ใช่ต วผิววิบนี่แหละ
ก็จะเป็นอันนี้คือ benefit ที่เราจะได้จากการไปวิป เออ
yes yes มันจะคุ้มอยู่ที่ว่ามันอยู่ได้นานเจ็บตัวครั้งเดียวอยู่ได้นานแต่ถ้าเป็น
อ่า
skin booster ตัวอื่นอาจจะอยู่ได้ประมาณสักถ้าเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ เอช เอ เป็น
ค่ะ
เป็นอย่างอื่นเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณสองสามอาทิตย์ครั้ง
เฮ้ยหรอ
อะไรอย่างเงี้ยต้องมาฉีดเจ็บตัวบ่อยฟังดูเหมือนแบบเอ๊ะราคามันมันมันย่อมเยาวกว่าก็จริงแต่ถ้าเราต้องมาเจ็บตัวบ่อยทุกสองสามอาทิตย์รวมๆแล้วเก้าเดือนเนี่ย
หรอ อ๋อ ค่ะ
ต้นทุนที่ต้องจ่ายมันเยอะกว่าตัวนี้อีกนะ
ก็ราคาก็แรงอยู่อ่าก็คุ้มมากแล้วเราไปวิปเนี่ยเราวิปได้บริเวณหน้าหรือว่าจริงๆแล้วบริเวณไหนที่เราสามารถทำได้บ้างคะคุณหมอ
ใช่ อืม
จริงๆแล้ววิปนะครับเราวิปได้หลายบริเวณนะครับถ้าเป็นบริเวณหน้าเนี่ยเราก็จะเน้นบริเวณแก้มนะครับไปจนถึง
อ่า อื
อืม
บริเวณคางได้เลย
ม
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันมีปัญหากับคนบ้านเรามากๆนะครับบางทีเขาแซวกันนะอายุเยอะๆเนี่ยก็คืออะไรหน้าตึงแต่คอ
อ่า อ่า คอเหี่ยว
โอ
เหี่ยวนิดนึง
อ๋
้
ใช่
อ
มันทำได้เหรอ
อันเนี้ย
ได
ได้ครับตัวนี้ทำ
้
หรอ
มาเพื่อแก้ปัญหาพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะครับใช่ใช่ก็คือบริเวณคอที่ที่เรารู้สึกว่าคอมีริ้วรอยย่นอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าเนี่ย
อ๋อเหรอ
อ่าด้วยความที่ว่าเทรนด์มันมีมานานแล้วเราโฟกัสที่หน้าโฟกัสที่การแก้หน้าแก้หน้ามาตลอดอย่างเงี้ย่
อ่า yes ใช
อ่า
หน้าเดี๋ยวนี้อ่ามันทำได้เยอะแล้วฮะแต่ตัวเนี้ยมาแก้ปัญหาเรื่องคอนะครับ
อืม
คอ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนอาจจะคาดไม่คาดไม่ถึงนะครับก็คืออะไรหลัง
ค่ะ ค่ะ
มือ
มือใช่
แล้ววิบมือได้ด้วยเห
อืม ได
ใช่วิบมือได้แล้วหลัง้มือเหมาะกับใครอันนึกสภาพเจ้าสาวไงใส่ละใส่
รอ
ใส่แหวน
แหวนนะถ่ายรูปนิดนึงแหย
เขาคือส่วนใหญ่เจ้าสาวอะชีจะไปโฟกัสว่าเล็บต้องสวยแต่
ใช่ก็ ใช่
yes
จริงๆชีลืมไปว่า
ใช่
ว่ามือใช
มือชีก็ต้องสวย
แต่แต่ขอบอกนะค่รับว่าทุกวันเนี้ยคนแต่งงานอายุเยอะขึ้นนะ
ใช่แล้วมือแล้วมือมันเริ่มแล้วมือมันเริ่มย่นแล้วไง
เออนึกออกไหม
เวลาเข้ากล้องอ่ะเธอจะโชว์แหวนนะ
เตรียม ก็คือนอกจากจะ bridal course แล้วเนี่ยเราจะต้องไปวิบมือเตรียมด้วย
ใช่ ใช
Yes แล้ว
่
อ่า
ช่วงนี้ได้ด้วยนะใครชอบใส่เกาะอกอ่ะช่วงนอกจากคอแล้วนะฮะใครชอบใส่เกาะอกเนี่ยจะเนินอกอะไรอย่างเงี้ยก็ฉีดได้นะ
อ่า ค่ะ
อืม
ถ้าเนินอกมีริ้วเล็กๆดูไม่กระจ่างใสไม่เรียบไม่เนียนไม่อิ่มไม่ฟูฉีดได้นะฮะฉีดได้เหมือนกันตัวผิววิบนี่แหละ
อ่า อ๋อเหรอ
นะฮะมันจะเต่งตึงฟูอิ่มขึ้น
อ๋อเหรออุ้ยเลิศนะ
ใช่ฉีดได้ทั้งตัวฉีดได้ทั้งตัว
เออเออเลิศอยู่นะสำหรับ
อืม
เลิศ
ตัวนี้ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย เหมาะกับใครคะเราอยากรู้ว่าการทำหัตถการและการเอาไปวิปเนี่ยเราอยากรู้ range อายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของผมเนี่ยผมมองว่าเหมาะกับทุกคน
ใช่
ใช่เพราะโดยพื้นฐานนะครับก็ต้องบอกกันว่าการทำพวกเอ่อวิปการวิปผิวเนี่ยมันเป็นการทำให้เอ่อเขาเรียกว่าเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
set standard พื้นฐานของผิวเราอะให้ up ขึ้นใหม่ขั้นหนึ่ง อ่าหมายความ
อยากรู้ว่าถ้าเพราะว่าเอ่อเท่าที่แบบว่าเหมือนแบบสัมภาษณ์คุณหมอมาเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
พอเราอายุอยู่ช่วงหนึ่งนะคอลลาเจนเราจะเริ่มลดลดลงทุกปีทุกปีทุกปี
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
แม้ว่าจะอายุเด็กก็ตามก็เริ่มลดแล้วดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะให้แบบเริ่มจริงๆอะเราอยากรู้ว่ามันเริ่มแบบตอนอายุเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่ เอ่อผมว่าทักอายุยี่สิบกลางก็น่าทำได้แล้วนะ
ได้แล้ว
สักยี่สิบ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ห้าก็ได้ฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยนอกจากเรื่องอายุแล้วเนี่ยเราต้องโฟกัสที่ปัญหาผิวผมบอกว่าปัญหาผิวแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ก็ได้แล้ว อ่า อืม
การทำการวิบผิวเนี่ยมันเป็นการเหมือน rebalance หนึ่งแห้งไปก็วิบ
ค่ะ
มันไปก็วิบ
ให้ ให้ให้ให้วับเนาะ
อ่ะฮะ
อืม
มันไปก็ลดมันได้นะครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
ส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องของผิวบางๆแล้วทำให้เกิดริ้วรอยเล็กๆนะครับพวกนี้ก็แก้ไขได้หรือแม้กระทั่งคนที่มีรูขุมขนใช้หน้าบ่อยแต่งหน้า
ค่ะ
cleansing เครื่องสำอางบ่อยพวกนี้นะฮะทำให้ผิวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจอพวก pollution เยอะๆทำให้ผิวเนี่ยมันมีปัญหาต่างๆตามมาได้พวกนี้ก็วิบได้หมดเลยนะครับ
อือหือ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วก็คือคนที่ไม่มีปัญหาก็วิบเพื่อให้ผิวมันดีและดียาวนานส่วนคนที่มีปัญหาก็วิบเพื่อให้มันผิวมันกลับมาดี
อ๋อ อ๋อ
อือ
ใช
แล้วแล้วที่นี้เนี่ยก็คือเราจะต้องมาวิปทุกทุกเก้าเดือนถูกไหมคะหรือว่ามันก็แล้วแต่บุคคลอยู่ดี
หือ คือจริงๆมันสามารถ booster ได้ทุกหกเดือน
อ๋อ
จริงๆเนี่ยเขาบริษัทเขาเนี่ยบอกว่ามันมีความยืนยาวอยู่ได้ประมาณเก้าเดือนก็จริงแต่ว่าตามระยะเวลามันก็จะค่อยๆ drop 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 ลงตามระยะเวลาเนาะถ้าเราถึงเก้าเดือนเนี่ยจริงๆเราไม่อยากให้ผิวเรากลับมาแบบว่าเหมือนตอนก่อนฉีดไม่อยากให้กลับไปแย่เหมือนเดิมแล้วเราสามารถ
อ่า
boost ได้ทุกหกเดือน
อ๋อ
ใช่หกเดือน boost หกเดือน boost หกเดือน boost ได้เลยนะครับผม
อ๋อโอเคแล้วมัน
แต่ส่วนตัวหมออาจจะใช้ผิวแล้ว
ดีดี ทุกหนึ่งเดือนค่ะ
ไม่เพราะว่าเนี่ย มีคนบอกว่าคุณหมอหน้าใสผิววิบมากคร
ขอับคุณครับ
บเออ
นี่ฉีดกันไปแล้ว
จริงเหรอ
ทุกหนึ่งเดือนครับ
แล้ว คาร่าอยากรู้ว่าแบบตอนทำอะมันคือมันจะยังไงมันคือแบบทีละจุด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 หรือมันเป็นยัง่ไงอะคะ
ใช แต่ไม่ต้องกลัวเจ็บนะฮะเพราะว่าก่อนทำหัตถการเนี่ยเราจะมีการโปะยาชาให้โปะไปเลย สี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะฮะแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่
เราก็จะฉีดเป็นดอทเล็กๆ
อ๋อเป็นดอทเล็กๆแบบ
ใช่ครับแต่
ๆๆๆแล้วจะเข็มที่ฉีดก็คือเข็มเล็กมากแล้วไม่ได้ฉีดลึกมากเพราะฉะนั้นความเจ็บเนี่ยทนได้ไม่ต้องห่วง
นั้น
อ่
นะฮะ
อ๋อสบาย
า
อืม
สบายก็คือ
สบาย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 
แล้วแล้วหลังจากฉีดเนี่ยเราต้องดูแลยังไงบ้างอะคะ
ผมมองว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
ไม่มีอะไรดูเฉยๆ
อ๋อเหรอมัน
ใช่ครับไม่มี
เลย
ไม่เหมือนแบบมันไม่เหมือนแบบตัวอื่นสารสารสารเติมเติมส่วนอื่นนะที่แบบบางทีเราต้องงดนู่นงดนี่อะไรอย่างงี้ไหมคะไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่เหมือนเลย
อะไรพิเศษ อ่าจริงๆกับอ่าหลังจากที่ทำอะครับประมาณหนึ่งสองชั่วโมงก็ใช้ชีวิตได้ปกติส่วนเรื่องอาหารการรับประทานอะไรอย่างงี้ก็ก็ปกติเลยครับไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไร
เอ่อ อืมก็ปกติอาจจะ ถ้ากังวลเรื่องบวมเรื่องช้ำอาจจะงดแอลกอฮอล์หน่อยสักสองถึงหนึ่งถึงสองวันนะฮะแต่ถ้าเป็นคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องบวมเรื่องช้ำก็ก็กินได้เพราะจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อตัวยานะฮะอืม
อ่า อ่า อ่าโอเคแล้วคาร่าอยากรู้ว่าถ้าเราไปทำอย่างเงี้ยด้วยความที่มันเป็นสาร เอช เอ เนี่ยมันเป็นน้ำอะเราเข้าซาวน่าเราเข้าอะไรได้ไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ ครับ อ๋ออยากคือด้วยความที่ตัวมันอยู่งานผิวค่อนข้างตื้นก็อยากให้เลี่ยงความร้อนก่อนตัวตัวสารเอช
อ๋อ
เอ ที่เราฉีดเนี่ยมันจะกลืนผิวดีสักประมาณสองสัปดาห์นะฮะถ้าอยากโดนความร้อนอยากโดนอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็อยากให้เลี่ยงไปสักสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนประมาณนี้
ค่ะ กินหมูกระทะได้ไหม
กินได้
ผมมองหมูกระทะมันไม่ได้
<laughs> กินหมูกระทะ
ไม่เราไม่ได้เอาหน้าเราไปอังกระท
รอเดี๋ยว
เอาไม่ใช่ใช่ไหม
ะ กินได้ชาบูหมูทะได้แต่
ได้ใช่ไหม ได้
ใช่ฮะ
ว่าที่อยากให้เลี่ยงก็คือพวกแบบอะซาวน่าเลเซ่
ใช
แล้วออกกำลังกายอะ
อร์เอา ไฮฟูอะไรพวกเนี้ยอยากให้เลี่ยงก่อน
พวกออกกำลังกายที่เหงื่อเยอะไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ในทางวิจัยไม่ได้มีความ significant ขนาดไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีความก็ก็
สำคัญขนาดนั้นสามารถทำได้เลย
เหตุผลเดียวกันเหตุผลเดียวกันก็คือถ้าเราไปออกกำลังกายจะมีเลือดสูบฉีดมันก็จะมี
ใช่
ค่ะ
ช้ำมีตุ่ยมีบวมได้หน่อยในช่วงวันสองวันแรกถ้าไม่ได้ซีเรียสก็ใช้ได้ปกติครับผม
อ่าแล้วคุณหมอคิดว่าเรามาถึงปลายปีแล้วแหละมันปีสองพันยี่สิบสี่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เทรนด์ผิวในปีสองพันยี่สิบห้าคุณหมอคาดเดาว่ามันจะไปในทางไหน
ผมว่ามันคงจะ continue ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เรายังคอนอยู่ใช่ไหมคะ
เรื่องนี้แหละ
ใช่ครับใช่ครับก็อย่างที่ผมบอกว่าแต่ก่อนแล้วเรื่องปรับรูปหน้ากับลดริ้วรอยเนี่ยมัน con มาเกือบจะยี่สิบถึงสามสิบปีละ
อ่าฮะ
อืม
คราวเนี้ยมันคือมันเหมือนจะสุดทางแล้วเราก็ทำได้ทุกอย่างกับการปรับรูปหน้ากับลดริ้วรอยแต่ตอนเนี้ยงาน
อือฮึ
skin เนี่ยมัน
ค่ะ
มันมันมาแรงแล้วก็มาเร็วมากและอย่างหนึ่งเราต้องยอมรับนะฮะว่าการที่เราจะมีใบหน้าที่มันดูดีเนี่ย
กำลังมา
อ่า
นอกจากเรื่องของโครงหน้าที่มันดูดีและคุณภาพผิวที่ดูดีเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญนะครับเพราะว่า
อืม อือฮึ
อืม
อย่างเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยนึกสภาพว่าเรายังต้องไฮไลท์ตรงที่เราอยากให้มัน glow มัน glow มัน glow มัน
อ๋อใช่
glow เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
การวิบผิวเนี่ยเป็นการเลียนแบบการแต่งหน้าเราอยากให้มัน glow ตรงไหนแล้วก็วิบตรงนั้นวิบตรงนั้นวิบตรงนี้ไงฮะมันก็จะทำให้มันมีความ
ใช่
glow บริเวณนั้นใช
อ๋อคือคือเราเลือ่กได้เหรอว่าแบบว่าเราอยากจะให้มัน glow ตรงนี้เป็นพิเศษเราก็ไปเน้นตรงนั้นอย่างเงี้ย
จริงๆใช่ ใช่ใช่ใช่ครับบริเวณบริเวณเนี่ยบริเวณแก้มบริเวณ chin อะไรเงี้ยครับใช
ได้ได้ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นกันช่วงแก้มช่วงค่างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เหมือน
อืม
อ๋อ
การปัดไฮไลท์นิดนึงอะไรเงี้ยฮะใช
อ๋อโอเค
อืม
่
ชอบมากผิววิบมากคุณหมอ
คือ สารคืออ่ะก็เทรนด์ก่อนหน้าดีเนาะมันก็จะเป็นเทรนด์ลดริ้วรอยโบท็อกอ่ะฉีดฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยเทรนด์ก่อนหน้านี้อย่างปีนี้เทรนด์ที่กำลังมาแรงก็คือพวกไหมน้ำสารกระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวหนาให้แล้วนี่โน่นเราจะได้ยินกันเยอะแต่เนี่ยเทรนด์ช่วงปลายปีอะที่กำลังมาเรื่องงานผิวบอกว่าปีหน้า
ค่ะ อ่า อ่า
สองพันยี่สิบห้า ที่มาแรงเลยเนี่ยเรื่องงานผิวเราติดตามได้เลยผิววิบผิววับเนี่ยมาแรงแน่นอน
ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า
คือคาร่าแบบสงสัยอะเพราะว่าเหมือนแบบ เราจะสังเกตเลยเวลาเรานึกถึงงานผิวอะเราจะนึกถึงสาวเกาหลี
ค่ะ
อ่าใช่
ใช่
คือมันคือบ้านเขาเนี่ยแบบเขาดูแบบแบบผิวสวยทุกคนแบบว่า
อ่าใช่
แบบเขาก็ต้องมีทำอะไรแบบนี้ด้วยไหมหรือว่าจริงๆแล้วคุณหมอว่าเขาก็มีในส่วนที่ของเขาต้องไปดูแลส่วนตัวแบบว่าครงครีมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเนี่ยโดยพื้นฐานมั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 นมีอยู่สองทั้งสองลักษณะนะครับโดยแต่แต่ที่เกาหลีเนี่ยเรื่องแบบเนี้ยมันเขาโฟกัสมาก่อนหน้าเรามานานแล้ว
อ๋อ
อย่างตัวที่เราพูดกันอยู่วันนี้เกาหลีเขามีมานานแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่และและที่นั่นเขาก็ใช้แบบนี้ด้วย
ใช่ ใช้ เป็นผิววิบผิววับกันทั้งประเทศมา
ใช่
อ๋อนั่น
นานแล้ว
ใช่ใช่
ไงนั่นไง
แต่เขาเพิ่งเข้ามาไทยไง
อ๋
ก็อยากให้คนไทยทุกคน
อืม
อ
ได้ลองใครอยากลองนะกับผู้เชี่ยวชาญดีๆนะไปที่เดอะวิสาได้เลยครับ <laughs> ป้าย
อ่าไปที่วิสาได้
ใช
ยาที่เดิม
่
คุณหมอแล้วคะแล้วอยากเขาอยากอยากรู้ว่าถ้าเราอยากจะทำให้แบบหน้าเรา
อืม
hydrate จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเราไปวิปผิวแล้วเนี่ยที่อยู่ได้นานถึงเก้าเดือนนะ
ค่ะ อือหือ
มันมีผลิตภัณฑ์อะไรถ้าสมมติเราไม่ได้อยากจะเป็นคนประโคมครีมเป็นหกเจ็ดขั้นตอนเราต้องมีอะไร
ทำได้หลายอย่างเลยนะ
อืม
อืม
เอาจากดูแลตัวเองง่ายๆก่อนเลยดื่มน้ำให้พอ
ง่ายๆอ่ะ ค่ะ
ดื่มน้ำให้พอครับวันละ สองจุดห้าถึงสาม ลิตรได้ยิ่งดีเลยหนึ่งถ้าผิวเราเพียงพอนะได้ดื่มน้ำเพียงพอนะหนึ่งเลยนะสารตั้งต้นที่ดีที่สุดคือน้ำแม้เราจะฉีดผิวเราได้ใดก็ตามแต่เราไม่ดื่มน้ำนะไอตัว เอช เอ เนี่ยมันเป็นสารอุ้มน้ำถ้าเราฉีดไปแล้ว
จะเอาน้ำที่ไหนไปอุ้ม
ใช่ถ้าเราไม่กินน้ำอ่ะไม่ดื่มน้ำอ่ะเราจะเอาน้ำที่ไหนให้น้องเขาอุ้มต้องดื่มน้ำให้พอด้วย
ค่ะ เออ ค่ะ
สองนอนให้เพียงพอ
นอนให้พออันนี้สำคัญนะฮะ
อ่า
ใช่เนี่ยดูอย่างหมอสองคนเนี่ยนอนไม่ค่อยพอหรอก
ก็เลยต้องวิปบ่อยหน่อย
ก็ฉีดเอาก็เลยใส่ฉีด
นอนไม่พอก็
วิ
เอา
เลยใส่ฉีด
ปบ่อยหน่อย
ก็ใส่ฉีด
เอา
อ่าวิปบ่อยหน่อยเติมบ่อยหน่อย
เอาเติมบ่อยหน่อยเดือนละครั้งสองครั้งว่าไป
อ่าจริงๆมันก็เป็นอะไรที่
อ่า
basic ที่เราสามารถ
ใช่แล้วก็
เออ
ดูแล
มอยเจอไรเซอร์นะฮะแล้วก็สกินแคร์ทั่วไปได้เลยหลักๆก็คือมอยเจอ
ค่ะ
มอยเจอไรเซอร์
ไรเซอร์แล้วกันแดด
อ่
กับกัน
อืม
า
ใช่ครับก็เลือกตัวที่เข้ากับตัวเองได้
ใช่สำคัญมาก สภาพผิวเราได้เลย
ใช่เพราะว่าเราเป็นอย่างเราเนี่ยเป็นคนที่เลือกมอยเจอไรเซอร์บางทีเราอยากลองเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนปุ๊บสิวปั๊บเปลี่ยนปุ๊บสิวปั๊บอะไรเงี้ย
อ่ะ ใช
อ๋อ
่
ใช่นี่ก็ต้องก็ต้องเลือกยี่ห้อที่มันเข้า
ค่ะ
ที่เหมาะกับเรา
กับตัวเองใช่ครับ
มีวิธี test ไหมคะว่าต้อง test ตรงไหนก่อนที่เราจะ
หมอแบงค์ test ตรงไหนเพราะหมอแบงค์เขาเป็นคนที่ผิว sensitive มากอย่างหมอเปลี่ยนไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าหมอแบงค์เนี่ยเปลี่ยนครีมปุ๊บสิวขึ้นสิวขึ้น
อ๋อ อ๋อ
จริงๆแล้วอ่ะวิธีการ test เรื่องการแพ้ที่บริเวณผิวเนี่ยมันไม่ได้มีโฟกัสเฉพาะเจาะจงบางทีเราไม่รู้เลยครับจนกว่าที่เราจะไปลงหน้าเลยใช่
อย่างเช่น test ก็หลังหลังมือไม่แพ้แต่พอ
มันก็ยังไม่ใช
อ๋อ
แต่พอมาลงห่น้าเอ้าแปลว่าแค่อาจจะเริ่มจากค่อยๆค่อยๆทาในบางโซนก่อนถ้าไม่
โครงสร้างผิวมันแตกต่างกันด้วยบริเวณที่ฮะ
ค่ะ
มั่นใจว่าแพ้ไม่แพ้ทำใน area เล็กๆก่อนนะฮะแล้วก็เริ่มจากปริมาณโดสต่ำๆก่อนทำบางๆเกลี่ยๆก่อนอ่ะถ้าเริ่มรู้สึกว่าปลอดภัยนะครับไม่มีปัญหาก็ใช้เลยอย่างบางคนใช้ชอบบ่นเดี๋ยวนี้กระแส
ค่ะ อ่า อือฮึ
retinol เนาะ
ใช่
บอกว่าแพ้
เออ
retinol นั่นนี่โน่นนะฮะส่วนใหญ่เขาจะแนะนำ
ใช่
titrate ก็คือเริ่มจากโดสความเข้มข้นต่ำๆ
น้อยมากค่ะ
ทาบางๆทาวันเว้นนานๆก่อนอ่ะถ้าผิวไม่แพ้ไม่แดงไม่แห้ง
อืม ค่ะ
ค่อยๆเพิ่มโดสค่อยๆเพิ่มความถี่อย่างเงี้ยนะเป็นการ
ค่ะ
titrate เรียกว่า titrate แล้วกันเหมือนเคมีแต่ก่อนอะค่อยๆเพิ่มความ
อืม
ค่อยๆเพิ่ม
เข้มข้นอืมว่าผิวเราทนได้แค่ไหน
ค่อยๆเพิ่มนะคะก็ อ่านะคะสุดท้ายแล้วก็
อืม
whatever works best for you นั่นแหละแต่ว่านะคะถ้าไม่ได้มีเวลาบ่อยๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะ
yes
layer อะไรหลายขั้นตอนก็มาวิปได้อยู่ได้นานถึงเก้าเดือนเนาะ
ถูกครับ
ท้ายนี้นะคะอยากจะให้หมอตาแล้วก็หมอแบงค์เนี่ยฝากถึงเมสเตอร์คนไหนที่แบบกำลังชมอยู่แล้วก็เหมือนแบบสนใจอยากจะมาวิป
อ่ะเอาของของหมอแบงก์ก่อนนะครับคือโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าคือเราลองเองเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเคแหละยังไงเราก็ควรควรที่จะใช้ไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีปัญหาผิวนะครับถ้าคนที่ไม่มีปัญหาผิวแต่เข้าคลินิกอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นไปไปไปช่วยเป็นตัวเพิ่มพื้นฐานในการทำให้อย่างอื่นในการในการทำหัตถการในคลินิกเนี่ยมีมีผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดเลือนริ้วรอยหรือการยกกระชับหรือการทำ
ค่ะ
อาร์ เอฟ หน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะครับแต่ถ้าคนมีปัญหาเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแห้งไปนะครับมันไปมีริ้วรอยเล็กๆมี
ค่ะ
คุมขน
รูขุมขนนะครับหรือแม้แต่กระทั่งพวกรอยดำรอยแดงจากสิวนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับสิ่งที่คนบางทีถ้าเราถ้าเราผิวแทนๆเนี่ยอ่าเราจะรู้สึกว่าพอหน้ามันเขาเรียกว่าอะไรนะหน้ามันวิบขึ้นเนี่ยมันจะดูสว่างขึ้นนะฮะ
อ่าค่ะ
อืม
ใช่ต่อให้เทรนด์เกาหลีมาเนี่ยทุกวันนี้ผิวแทนก็ขอให้หน้าขาวกว่าตัวนิดนึงอย่างเงี้ย
อ่านะคะ
ดีเลยนะฮะ
ใช่ในส่วนของผมก็คือ
ค่ะ
คุณหมอแบงค์พูดในส่วนของใบหน้าไปหมดแล้วเดี๋ยวขอย้ำอีกทีนึงว่าอีตัวผิววิบเนี่ยน้องน้องผิววิบผิววับเนี่ยเราไม่สามารถทำแค่ไม่ใช่ไม่สามารถน้องไม่ได้แค่ใช้กับหน้า
ใช่ ค่ะ ทำแค่หน้า
มือได้มือเหี่ยวมือย่นกังวลเรื่องมือฉีดหลังมือเติมได้
ค่ะ อ่าได้หมด
ตรงคอคอเหี่ยวคอย่นไม่อยากให้ใครรู้เติมได้
ค่ะ
ช่วงเนินอกใส่กออกแล้วมันดูแบบย่นย่นอยู่เหี่ยวผิวไม่เต่งไม่ตึงเติมได้หมดเลยค่ะ
อืมเลิศ
แล้วปีปีหน้าจะมีมาอีกนะปีหน้าจะมี product ใหม่ของทางออลแกนเข้ามาอีกนะ
หรอ ว้าว
เป็นตัวที่เป็นตัวผสมนะฮะระหว่างตัวของ
อืม
เอช เอ กับตัวของ คา ห้า
อ่
อืม
แคลเซียมไฮดรอกซีแอปาไทต์ตัวนี้ผสมกันมาเลยนะครับนอกจากได้เอฉีดกระตุ้นให้ผิว
า ค่ะ อ๋อโอเคเลิศ
ใช่
ฟูผิวเต็มแล้ว ตัวคาห้าจะไปกระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวดูเต่งตึงอยู่ได้ยาวนานขึ้นไปอีกรอติดตามได้เลย
อ่
เขาเขา
ปีหน้า
า
เรียกว่าเป็น skin enhancer
เอ
อ่
อ่ามีมี
อ
า
booster มี stimulator แล้วก็มี enhancer
มาแน่มาแน่ปีหน้า
อ่าปีหน้ารอปีหน้ารอเลยแต่ว่าท้ายที่สุดนี้นะคะเมสเตอร์ไม่ว่าจะไปทำเอ่อหัตถการอะไรก็ตามนะคะก็ต้องมาพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะซึ่งสุดท้ายแล้วก็สามารถเจอกับหมอตาแล้วก็หมอแบงค์ได้ที่
ใช่ รอเลย
V-Sage Clinic
วีซ่าคลินิกนะครับ ที่กรุงเทพก็จะมีที่สาขาอโศกตึกไทม์สแควร์ไปเจอกันได้ แล้วก็ที่แจ๊สเออร์เบิร์นศรีนครินทร์นะครับ
โอเค
<laughs> แล้วก็ต่างจังหวัดก็มีหลายที่เ
หลายทีก็ก็
เออโอเค
ออ
ลองหาข้อมูลดูนะคะวันนี้ขอบคุณหมอตาแล้วก็หมอแบงค์มากเลยนะค
ค่ะ ค่ะขอ
ครับ
ะ
บคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ
อ่านะคะอย่างที่บอกกันไปนะคะว่าสามารถเจอกับหมอตานะคะคุณหมอทรงวุฒิพรหมโทนะคะแล้วก็คุณหมอแบงค์นะคะหมอศาสวัตรศรีบุญยมาลากันได้ที่ V-Sage Clinic นั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆและขอบคุณเมสเตอร์นะคะหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาให้ความสนใจอยากจะไปวิปกันเยอะแยะมากมายนะคะยังไงก็ติดต่อกันไปได้เลยนะคะและครั้งหน้าค่ะ MET in Focus เราจะมาโฟกัสเรื่องความงามเรื่องสุขภาพอะไรยังไงเจอกันครั้งต่อไปวันนี้ไปก่อนนะคะ See you online ค่ะ not I mean see you on air ค่ะ
Met in Focus.